เอาปาก
สุดยอดเลยไหม
ยอดครับมันครับ
เอาไหม อยากกินไหม
เวลานานอยู่นะกว่าจะไปถึงนั่นอ่ะ โอเคครับ
อ้าวผมก็นึกว่าขึ้น7 โมงแล้วเนี่ย
งั้นเราต้องไปลำปางใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ไปภูเก็ตเอ้ย
กิโล
ไปน้ำปาดน้ำปาด แก้มขอไปกัดน้ำปลาหน่อยฮะ
ค่ะ
จะไปเจอพี่ชัยที่ไหนเนี่ย พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
พิชิต ยอดภูสอยดาวครับ
เขาเรียกเอเวอเรสต์นะ
ทันสมัยวะไฮโซ ผมว่าอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวเนี่ยเป็น signature ของการวัดใจคู่รักใช่ไหมครับหัวหน้า <laughs> จะอยู่ด้วยกันหรือจะเลิกกันเดี๋ยวรู้ใช่ไหมครับ ครับ ใส่พริกมา
นี่กี่โลนะครับพี่
37 โลครับผม
โอ้37 โล
นี่คือรู้สึกเย็นขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็ความชื้นของ น้ำตกนี่ทำให้เรารู้สึกได้เลยครับว่าเย็น
หมดแรงแล้วเหรอครับ <laughs> พี่พศ ฮะ
ถึงจุดพักยัง
เอาลงมาแม่
อ้าวก็ เห็นน้องมันบอกพี่ล้ม
เอาเลยไม่เป็นไร
เอารองเท้ามาก็ได้ไหม
ไปหาเอาที่เก็บไว้ตรงนี้ไปปัก
ไม่ใช่
ใครเอาไหม
พูดตามตรงนะสมเด็จก็ไม่ได้ช่วยอะไร เออเหมือนพี่ดุมบอกเลยอะตอนนี้แขวนผ้าไม่ยังหนักเลยอะ
มีอะไร
รองเท้า
รองเท้าทำไมไม่ใส่ครับ
แม่งหนักนั่นนี่เลยเทียนไข
เออเอามาทำไมวะ
ลืมใส่กันลูกหาบ
โอ้
37 โลครับผม เดี๋ยวเจอที่ร้านโซน
เอาไงเนินมรณะพร้อมยัง
พร้อมดิ
พร้อมแล้ว
ไป สวยดีว่ะ สนแม่งอย่างกับญี่ปุ่นเลย
แล้วตรงอื่นมันก็ไม่ค่อยมีนะ
ดูท่อนานตรงนี้ ที่สมบัติ ว้าว ดูดิพี่ชอบนี้มากเลย ตรงนี้
เดี๋ยวไปถึงนู่นถ่ายกล้องถ่ายรูป อันนี้เรารอเต็นท์ด้วยใช่ไหมพี่
นั่งเล่นไปเลย เห็นไหมหรูหราหมาเห่าขนาดไหนข้างบน
เออไงล่ะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy to you เย้
เดี๋ยวให้